ไหนๆเจออะไร
นี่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 
โอ้
สวยเลยไม่มีรอยอะไรเลย
โอ้โห ดอกแรกของปีเลยเนี่ย
สวยมากเลยอืม
อือหือ
อืม เห็ดกับทรงผมเหมือนกันไหม <laughs> ว้าว
เออนกฮูก
อืม
หอมไหม
หอมมากเลย
เดี๋ยว อุ้ยอุ้ยอุ้ย อืม
สวยเนาะ
อือหือ
อืม
ไปไปต่อ
ไป โอ้ดอกแรก
ดูนี่ดูนี่ ดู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  โอ้
แก่แล้วอ่ะ
ปล่อยไว้ไหมปล่อยไว้เถอะ
เอาไปทำพันธุ์อยู่บ้าน
อืมปล่อยไว้ดีกว่ามั้ง
โอ้
เน่าหมดแล้วเดี๋ยวนี้
เน่าแล้วดูนี่นี่อันนี้สองวันก็อย่างเงี้ย เขาโดนน้ำไง
ป๊าด
อ่ะถือ
เจ้าไปทำไม
เอาไป <laughs> เอาไปทำพันธุ์หลังบ้านนั่นแหละ
เดี๋ยว โอ้ แก่ไปแล้วมั้ง โอ้แก่จริงๆเลย
โอ้ไปแล้ว
ใช่ไหม
อืม <laughs> มันต้องมีแหละเบ้ เอา
<laughs> ไม่ได้กดเอาเลยดู ดูใกล้ๆเขาดูใกล้ๆอืม เดี๋ยวลองถอนมาดูพี่เดียวถอนมาเลย ถอนเลย
ถอนเลยพี่
ถอนเลยถอนเลย อือหืออย่างสวย
หาไม่เจอ ให้พี่เดี๋ยวด้วย มามาหันมาดูดอกนี้
อือหืออลังการมากไหนดูหน่อยสิ โอ้โห
อืม
เออ
ฮัลโหล อะไร
สวยนะ
อือฮึ ไป
โอเค darling.